สวัสดีครับฟาร์มเห็ดบ้านน้ำฮาวครับ วันนี้นะครับเอาอะไรมาให้ดู เราเตอร์ครับที่บ้านนะครับบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านสวนนะทำฟาร์มเห็ดด้วย และคราวนี้ก็ออกมาจากหมู่บ้านเนี่ย ประมาณ1กิโล นะครับ1กิโลเมตร ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เราเตอร์แบบใส่ซิมนะ 4G นะครับเพราะว่า สายสัญญาณเนี่ย ทางค่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย เขาไม่ยอมเดินสายให้เพราะว่าออกมาจากหมู่บ้านนะครับ มันมีจำนวนน้อยก็คือไม่คุ้มเขานะครับ ผมเลย เลือกมาใช้เราเตอร์แบบใส่ซิมนะ ตอบโจทย์มากเขาไม่มาเดินสายให้ไม่เป็นไรนะครับผมซื้อเราเตอร์ปุ๊บผมซื้อซิมใส่ แล้วตัวนี้ สามารถปล่อยสัญญาณได้เลย นะครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะ เราก็จะมี Wi-Fi เล่นนะครับทุกวันนี้เล่นกันกี่เครื่อง 3-4 เครื่องนะ แล้วก็ ทีวีก็เชื่อมต่อ นะครับ แล้วก็อะไรอีกกล้องครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ติดค้างไว้เรื่อง กล้องวงจรปิด ที่ผมจะให้ดูว่ารอบบ้านผมมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับซึ่งวันนี้ก็มาให้ดูเราเตอร์ก่อนนะครับว่า มันสามารถ จ่าย Wi-Fi ให้กับกล้องได้อันนี้คือข้อดีที่จะมาเล่านะครับก็คือสำหรับคนที่ มีบ้านนะครับแล้วห่างออกจากหมู่บ้านไปสายสัญญาณไฟเบอร์ออปติก หรือว่าเจ้าของค่ายต่างๆเขาไม่ยอมเดินสายมาหาเรานะครับทางเลือกคือตัวนี้เลยเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ ที่ผมเลือกมาใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนี่ ตัวนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะมันอะไรมันรองรับ Max 64 User อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับสเปคนะหน้าตาโคตรหล่อ นะครับเดี๋ยวมาให้ดูตัวนี้ออกมาพอสมควรแล้วล่ะนะเดี๋ยวมาดูกัน หน้าตาหล่อมากนะครับ อ่ะ นี่นะครับ หน้าตาอย่างกับ เครื่องบินล่องหน Gen 5นะของอเมริกาเลย นะโอ้โหหน้าตาโคตรหล่อ นะอันนี้ผมใช้งานอยู่แล้วแล้วก็นี้วันนี้ว่างนะครับผมทำเห็ดแล้วผมว่างผมก็เลยมารีวิวนะครับของที่ผมใช้มาประมาณ2 ปีตัวนี้2 ปีนะครับ มาอยู่นี่ก็ใช้ตัวนี้เลย นะครับ อ่ะ ดูหน้าตาก่อนนะครับ ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน totolink AC 1200 Wireless Dual Band 4G เห็นไหม 4G ใส่ซิมนะครับ ผมไปซื้อซิมรายปี เอามาใช้เลย ประหยัดสุดๆนะครับ นี่ไง เขาบอกว่าอะไร 4G 150 เมกต่อวินาทีนะ การส่งข้อมูลสูงสุดของเขาได้นะ ใช่ไหม นี่ไงใช่ รับสัญญาณ 4G นะครับ แล้วก็ปล่อย Wi-Fi สูงสุดที่อะไร นี่ไง 300 เมก บวก867 เมกนะครับ แล้วก็นี่ซิมการ์ดสล็อตเห็นไหมที่ผมบอกนะ ต้องซื้อซิมมาใส่ ซิมรายปีจะคุ้มมากนะ ซิมรายปีอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะ ต่อปีนะครับ ต่อซิม เดี๋ยวยังไงเรื่องซิมเนี่ย ผมจะบอกหมดเลยนะครับ ว่าตัวนี้มันเจ๋งจริง มันรับประกันตลอดอายุการใช้งานของมันนะ ตัวนี้ ผมเปิดไปผมเจอผมก็โอ้โห นะ สั่งมาใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ยี่ห้อนี้ไว้ให้ แล้วก็ซิมที่ผมใช้ก็คือบริเวณบ้านผมเนี่ยมีสัญญาณ True นะ มีสัญญาณ True Move นะ จะมีอยู่ค่ายเดียวนะ บริเวณบ้านผมนะ ผมชี้แจงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลตรงนี้เราเตอร์แล้วก็ซิมเอาไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปหานะครับ แล้วก็ได้ราคาที่มันถูกนะครับ ซึ่งผมใช้เองตลอดนะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง จะทิ้งลิงก์ไว้ให้2อย่างนะครับ ภายในกล่องนี่ผมแกะกล่องไปแล้วแหละนะครับ ผมใช้มา2 ปีแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอะไรในกล่องเนาะผมยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเอาไว้ประกัน นี่ไงใบที่ผมซื้อนะครับใช่2 ปีไหมสิงหา65ประมาณปีกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ของ Tenda อยู่นะพอดีว่าจำนวนกล้องมันเยอะขึ้นนะครับก็จะปีกว่าปีเท่าไหร่นี่ประมาณปี2 เดือนซื้อสิงหา1 ปีพอดี1 ปี 1 เดือนนะเดือนกันยาแล้วเนาะ1 ปี 1 เดือนผมจำผิดนะขอโทษทีนะครับนี่ไงราคาที่ผมซื้อนะ totolink นะรุ่นนี้ 2,470 บาทเห็นไหมอันนี้นะอันนี้ผมซื้อจากร้านเข้ามาผมเก็บไว้อยู่เอกสารแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือมาให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไป เปิดอ่านกันดูถ้าสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีสาย แลนมาให้นะครับ เส้นหนึ่ง อันนี้ถาดใส่ซิมของผมอันเก่านะครับแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวเราเตอร์นี้นะครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับด้านล่าง นะครับก็จะมีรูเอาไว้ห้อยติดผนัง นะครับแล้วก็จะเป็นช่อง ข้างหลังนี่ไง มีสายแลนนะครับต่อสายแลน แล้วก็ช่องปิดเปิดนะครับ เครื่องตรงนี้ แล้วก็ใส่ซิมตรงนี้นะครับ ก็คือเราได้เราเตอร์มาเสร็จปุ๊บเราซื้อซิมมาใส่ปุ๊บปิดเปิดบูตเครื่องตัวเครื่อง จ่ายสัญญาณ Wi-Fi ให้อัตโนมัติ นะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปล่อยสัญญาณอัตโนมัติเลยเสียบซิมกดเปิดอย่างเดียว นะครับเท่าที่ใช้ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับสุดยอดมาก ตอนนี้กล้องที่บ้านมีเป็น10ตัวละนะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวมาดูกล้องกันก็คืออยากจะให้ดูว่า คนที่อยู่ห่างไกลหมู่บ้านก็สามารถมี Wi-Fi ใช้ นะครับติดกล้อง IP ได้นะครับเอาไว้เฝ้าไร่เฝ้าสวนเฝ้าเป็ดเฝ้าห่านนะครับของที่ท่านรักนะครับขอให้มีแหล่งจ่ายไฟ ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับแล้วก็มาเสียบไฟกับตัวนี้ได้ใส่ซิมเข้าไปนะครับ สัญญาณมานะครับ คราวนี้ท่านก็ไปเลือกซื้อกล้อง ไปเลือกใช้อะไรอ่ะอุปกรณ์Wi-Fi อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆพวกนี้ smart plug smart home ต่างๆอะไรพวกนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ นะครับกับเราเตอร์ตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็น สั่งงานได้ทุกอย่างเลยครับที่เขาสื่อสารกันด้วยระบบ Wi-Fi เนาะ สื่อสารกันได้ตระกูล eWeLink อะไรพวกนี้อย่างของผมเนี่ยผมก็จะใช้อะไร นี่ให้ดูประตูหน้าบ้านก่อนเนาะ ประตูหน้าบ้านนู่นก็จะใช้ Wi-Fi นะ ให้รู้จักกันผ่านมอเตอร์ประตูอัตโนมัตินี่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะในช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปหาดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ช่องนะครับก็จะมีอยู่ที่ตัวนี้ปล่อยจ่ายให้กับกล้อง นะครับแล้วก็พวกเราก็เล่นมือถือกันได้อ่ะเดี๋ยวไปดูว่ากล้องที่บ้านติดแล้วเป็นยังไงมีทั้งหมดกันกี่ตัว พาไปดูหน่อย ตัวแรกนะครับนี่ ผมติดไว้ที่ ห้องนั่งกินกาแฟของผมนะ เห็นไหม บอกหมดเดี๋ยวโจรรู้หมด <laughs> นะอ่ะ ไปดูกันบอกไม่หมดหรอก นะ บอกไม่หมดบอกไม่หมด นี่อีกตัวที่หนึ่งไปแล้วผมใช้ยี่ห้ออะไร ผมใช้แต่ V-Star Cam นะ มาให้ดู นี่ไงตัวที่สอง V-Star Cam โอ้ซูมไม่ได้ซูมได้ไหม แสงสะท้อนนะยี่ห้อ V-Star Cam นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ละกันกล้องนะไปหาเลือกเอาไปดูข้อมูลดูราคาไปหาเลือกเอานะครับผมว่ายี่ห้อนี้เสถียรมาก นะครับ หยอดเชื้อเสร็จครับวันนี้พักมารีวิวของหน่อยนะครับอันนี้ตัวที่สาม ตัวที่สาม ใช่ไหม ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ ทุกตัวนี่ผมใช้ V-Star Cam หมดเลยนะ กล้องนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยลูกตัวเล็กๆแล้วตอนนี้7 ขวบแล้ว ยังไม่มีตัวไหนเสียเลย นะ สุดยอดเอาไม่เชื่อไปดูซีรีส์ได้ผมใช้มาน่าจะประมาณ 4-5 ปีละ อย่างต่ำนะ 4-5 ปีตัวแรกๆนะ 4-5 ปีทั้งนั้นเลยยังไม่มีตัวไหนพัง4 ตัว 5 ตัว เป็นไง V-Star Cam ไหม นะวันนี้โฆษณาให้ V-Star Cam หน่อยแล้วก็เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ ถ้าใครสนใจนะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ท่านก็ไปเลือกซื้อเลือกหามาใช้เอานะครับ ผมใช้แล้วว่ามันดีนะผมก็เลยมาเล่าต่ออันนี้ตัวที่อะไรละ5 6 7แล้วมั้งนี่7 7เป็นไง V-Star Cam ไหม นะใช้ยี่ห้อเดียวกัน มันจะได้ซิงค์เข้ากันได้นะครับเชื่อมต่อกันได้เสถียร ใช้มายังไม่มีพังสักตัวนะครับนี่ไง ก็คือไม่ต้อง เดินสายแลนให้ยุ่งยากนะไอตัวนี้มันรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็จะเชื่อมต่อกับเราเตอร์ นะนี่อันนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะอันนี้อ๋ออันนี้ นี่ตัวหนึ่ง อันนี้อีกตัวหนึ่งหลังบ้านนะ โอ้อะไรผมใช้ดีผมก็อยากมาบอกต่อนะ แล้วก็เผื่อท่านบางคนต้องไปจ้างช่างติดตั้งแพงๆยุ่งยากเป็นหมื่นนะโอ้โห คือ เอาสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับยอมเสียตังค์ซื้อเราเตอร์ก่อนนะครับซื้อซิมใส่ แล้วคราวนี้ก็ติดกล้องกันยาวๆเลยครับนะ โอเคก็มาเล่าให้ดูประมาณนี้ว่าการที่อยู่บ้านบนพื้นที่ที่ไม่ได้ชุมชนเนี่ยออกมานะ ท่านก็มีสิทธินะ เป็นทางเลือกนะที่จะเอาเราเตอร์นะ เอาไปจ่ายให้กับกล้องได้ กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วนะ ทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องง่ายสะดวก นะครับ อ่ะ โอเค นะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับผม มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึง สรุปนิดนึงก็คือผมมาแนะนำ เราเตอร์ที่สามารถใส่ซิมได้ นะครับปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้กับบ้าน แล้วก็แนะนำตัวที่2สิ่งที่ต้องใช้คู่กันก็คือ ซิมรายปีคุ้มค่าที่สุดท่านจะเลือกแบบ Unlimited 6 เมก 8 เมกอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านไปเลือกเอานะตัวที่2เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอย่างที่3กล้องวงจรปิดที่ผมใช้อยู่เสถียรมากแอปพลิเคชันโอเคสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าจะ หากล้องคุณภาพดีแอปพลิเคชันเสถียรกล้องคมชัดนะ ก็ เดี๋ยวผมแนะนำยี่ห้อนี้เพราะว่าผมใช้แล้วผมชอบนะครับใช้ดีเลย นะครับแต่ละตัวซื้อมายังไม่มีตัวไหนเสีย นะครับ อย่างที่3ครับที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็คือกล้องยี่ห้อ VStarCam นะครับก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยว ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ลงลึกมากนะ โอเคก็จะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้ครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สามารถเข้าไปดูได้ก็คือ เข้าไปดูช่อง YouTube ของผมนะ Caffeine DIY ครับนะครับ Search Ad หาชื่อ Caffeine 158 นะครับ สะกดนิดนึง Caffeine นะครับภาษาอังกฤษก็คือ C A F F E I N E นะครับ158ท่านไป search หาจะเจอช่องนะครับ Caffeine 158โอเควันนี้ลาไปก่อนครับผม คุยยาวละวันนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ